สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันในช่อง LicktWithToy อีกแล้วนะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเหมือนเดิม แต่ว่าโดยปกติเราก็อยู่บ้านกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ ชอบอยู่แต่ในบ้านมากกว่า อยู่อย่างเงี้ยที่บ้าน ร้อนอะช่วงนี้ ที่เชียงรายฝุ่นเยอะอีกแล้วนะ คือมันจะมีช่วงที่ฝุ่นเยอะมากๆ กับช่วงที่แบบหายไปแล้วแล้วเนี่ย กลับมาเยอะอีกแล้วนะ เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน หน้ากากอันนี้เรา ทำกันเองนะคะ พี่ต่อยทำให้ ซักนะแล้วก็มาใส่ต่อ <laughs> อ้าวพี่ต่อยไปไหนอะ ต้องใส่ไว้เพราะว่า ฝุ่นเยอะอะมันมองไม่เห็นภูเขาอีกแล้วอะ แป๊บนึงหลบแดดก่อน แดดร้อนมาก ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ไปไหนกัน อยู่แต่ในบ้าน ถ้าจะไปก็คือเนี่ย เดินแค่เนี้ยรอบๆบ้านทุกคน ใส่ก่อนนะเพราะฝุ่นเยอะมากเลย หายใจ ช่วงนี้ อ่ะ พี่ต่อยเฮ้ยลายพี่ต่อยคนละลายอะทำไมของพี่ต่อยคนละแบบของเขาอะ ของคุณทำแบบอีกแบบหนึ่งเหรอแบบปิดหน้าปิดบนปิดล่างเหรอ
อืม เดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูค่าฝุ่นตอนนี้
เท่าไหร่อะโอ้
อืม เห็นเปล่าไม่รู้
100 กว่า
ในกล้องเห็นปะ
เราก็บอกเพื่อนๆก็ได้
เนี่ย
เห็นอยู่
ประมาณ
107 164
164
มาจากทุกคนวันนี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของช่องนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าพวกเราอ่ะปลูกสับปะรด <laughs> นานมากๆแล้วนะ คือณตอนนี้วันนี้ก็ประมาณปลายเดือนมีนาใช่ไหม ก็น่าจะประมาณ2 ปีแล้วมั้งทุกคนที่ปลูกสับปะรดอันเนี้ย ตั้งแต่อยู่ตอนอยู่กรุงเทพนะ จนย้ายมาอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูสับปะรดกันว่าเป็นยังไง
ก็เนี่ย มันไม่ออกลูกอ่ะ คิดอยู่ว่าจะขุดมันออก แต่ว่า ปกติสับปะรดมันจะออกลูกช่วงเดือนเมษาใช่ไหม ช่วงเนี่ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว จะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ
เมษาตั้งแต่ที่กรุงเทพมันก็ไม่ขึ้นนะคุณ แต่ว่ามาดูที่นี่ก่อนนะเป็นยังไง แต่ว่าคุณได้รดน้ำบ้างหรือเปล่าล่ะ
สับปะรดไม่ต้องรดน้ำเยอะมันชอบแบบแห้งแล้ง
อ๋อ แต่ใบมันก็ยังดูโอเคอยู่นะ
ก็เดี๋ยวพี่ว่าจะรอดูจนเมษาถ้าเกิดไม่ออกเดี๋ยวจะขุด
ขุดมาดูกันเนาะเนี่ย ดูใบ
มามันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีรากนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะ ปล่อยมันไปเงี้ย เดี๋ยวไปหาสับปะรดต้นอื่นมาปลูกดีกว่า
มีอีก2 ลูก
อันนี้ของน่าจะของแม่ เพราะช่วงนี้ทางนี้ก็แล้งมากเลยนะ คือขาดแคลนน้ำนะทางบ้านทางโซนบ้านนะ ปีนี้แล้ง เดี๋ยว พาไปอัปเดตสวนหลังบ้านหน่อยไป เดี๋ยวพาไปดูสวนหลังบ้าน
ให้ดูเนี่ยรอบๆบ้านแล้วกัน ว่าช่วงนี้มีผลผลิตอะไรบ้าง
เนี่ยลำไยก็ เดี๋ยวพาไปดูนี่ พาไปดูต้นมะม่วง
ร้อนนะ แสบผิวมากตอนนี้ เสื้อไม่ได้ใส่คลุม
เนี่ย จริงๆลูกมันเยอะกว่านี้นะแต่ว่าพี่กับแพร แอบเด็ดไปกินมาแล้ว คือลูกมันไม่ต้องใหญ่มากเนี่ย ลูกใหญ่กว่านี้ประมาณหน่อยหนึ่งพี่ก็เอาไปกินละมันอร่อยมากกรอบ ตอนนี้ก็อันนี้โตแล้วเห็นไหม
ข้างในอีก
แล้วเป็นพวงมัน
นี่
มีเยอะนะเห็นไหมอยู่ตรงนี้เอง
มีเยอะมากเลยนี่
น่าจะเป็น10กว่าลูกอ่ะ
นู่นอีกอยู่หลบอยู่ข้างหลังอีก โอ้นี่อีกพี่ต่อย <laughs> เป็นห่วงเลยอะ
นั่นแหละเดี๋ยวไว้ทำ น้ำพริกแล้วมากินนะ อันนี้เป็นที่บ้านแม่นะ
ใช่ที่บ้านแม่
เดี๋ยวถ้าบ้านเราเดี๋ยวก็ดูว่าเราจะปลูกอะไรขึ้นบ้าง
ก็รอติดตามช่องนี้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็คือจะค่อยๆอัปเดตทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวต่อจากตรงนี้เดี๋ยวจะมีไปอัปเดตสวนของแคร์ด้วยให้ทุกคนได้ดูกันว่ามีอะไรบ้าง ผลผลิตที่สวนแคร์คือเยอะมาก นี่ต้นมะละกอ ต้นมะละกอที่บ้านนะให้ดู เด็ดไปกินหลายรอบแล้วนะ เนี่ย เยอะมากเลย มีดูดิ ลูกดกมาก นะ
แล้วมีคนเขาแนะนำว่าต้นขนุนให้ตัดลูกเล็กๆออกบ้างอะไรเงี้ย ลืมเลยนะ
เฮ้ยต้นนี้หายแล้วบลอด มันเกิดแค่ช่วงนั้นฮะ กุมภา
มะหลอดไม่มีละลูกหมดละ
ช่วงกุมภาก็หายแล้ว
อันนี้แม่ปลูกอะไรไว้ไม่รู้เนี่ย
แม่ปลูกไว้
แล้วก็ทำอะไรใหม่ไม่รู้ เห็นตรงนู้นปะ มะเขือเทศ
ขึ้นแบบ
น่าจะนโละทิ้งไปแล้วอันนั้น
งงๆ
นี่ครับ มันแห้งไงเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยที่เห็นมีมะเขือเทศมี อะไรเขาเรียกเนี่ยอะไรมะเขือพวงใช่ไหม
มะเขือพวง ใช่ มะเขือพวงเล็กๆ
มะเขือเปราะก็แก่เหลืองหมดแล้ว แล้วก็มีพริก แล้วก็มีพวก
ถามแม่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ซื้อพริกเลยนะ ปลูกเองก็กินอย่างเงี้ยที่ปลูกตลอด พริกไม่ได้ซื้อเลย
แล้วก็มีผักชีนี่ไง ผักชีแล้วก็มี ใบแมงลักใช่ไหม
แมงลัก
ถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าต้นกำก้อ
เนี่ยเด็ดไปกินหลายรอบแล้วผักชี
มีผักกาดแซมๆส่วนใหญ่ตอนนี้ผัก ที่จะมีเอาไว้กินส่วนใหญ่จะอยู่ที่สวนน้องเดี๋ยวต่อนี้เดี๋ยวจะไปให้ไปดูที่สวนน้องเนี่ยขนุนก็ที่เห็นต้นนิดเดียวแต่ออกลูกเยอะ
อืม
มีคนเขาแนะนำว่าให้เอาลูกออกบ้างไงมันจะได้แบบ
อืม ไม่แย่งอาหารกันใช่ไหม
ไปเลี้ยงไม่แย่งอาหารกันแต่ว่า เดี๋ยวแม่ก็คงเอาไปทำอย่างอื่นกินอะลูกเล็กๆอะเอาไปแกงไปอะไรได้ เดี๋ยวพาไปดูสวนแคร์ต่อไป
โยนอะไร
ไปไง ฟิว
พามาชมสวนหน่อยนะคะ เป็นสวนของแคร์นะอันนี้นะ อันนี้ที่แบบที่พ่อดูแลให้อยู่ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกัน เพราะว่า มันมีพืชผักอะไรที่แบบว่าขึ้นเยอะมากเลย เลยจะพามาชมกันนะเผื่อใครที่แบบชอบดูอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ต่อยพาดูดีกว่า ไหนพี่ต่อยมาพาดูสวนพาดูสวน เดี๋ยวเขาเป็นคนตากล้องให้
เนี่ยมีลูกนะเต็มเลยมักแตงโม
พ่อบอกว่าฟักไม่ใช่เหรอ
เออฟัก เป็นฟักอะฟักแต่ลูกกลมๆไง
นี่ อืม
ปกติมันจะเป็นลูกยาวๆอันนี้เป็นลูกกลมเนี่ยเต็มเลย
นี่ต้นกล้วยนะ
เต็มแล้วเนี่ย
เนี่ย
เกิด ใครอยากได้ก็มาเอาแล้วกันนะขับรถมาเก็บเอา
นี่ต้นลำไย
มอนก็ได้แล้วคุณน่ะนอไม้กับล้างออกเขาเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
ไหนหน่อไม้พ่อ
ทั้งหน้าหนูเนี่ย
เหรอ
นี่คือหน่อไม้
เอ้ย
มันเป็นต้นไผ่อยู่นี่ไงแล้วก็อันนี้มันเป็นไผ่อย่างนี้ปอ
เฮ้ยหน่อไม้ขึ้นเยอะเลยอ่ะ เนี่ย
อืม
นี่มีต้นพริกด้วยนะอันนี้แม่ปลูกไว้ นี่พริกสวยเลย
บ่าย 3แล้วอ่ะ
ไปพาชมสวน ตรงนี้ทำอะไรอ่ะไปทำอะไรอ๋อสะพานข้ามเหรอ
ทำ เป็นให้มันเป็น ไม่ให้มันพังลงไปอ่ะ
อ๋ออันนี้เหมือนพ่อทำใหม่เลยอ่ะ
เออก็ให้
ตอนแรกไม่ใช่แบบนี้
ทำ
ขอเดินดีๆกัน
เขาเรียกว่าเป็นอะไรให้น้ำไหลผ่าน
ชุบชุบ
นี่อันนี้ต้นหมอน อีกหน่อยถ้าเกิดมันโตมันก็จะมีลูกมันเขาเรียกมันเบอร์รี่อ่ะ
ใช่มัลเบอรี่ที่ชอบกินมากเลยอร่อย
จะเป็นลูก
มีต้นอ้อยด้วยนะเรียกได้ว่าสวนเนี้ยมีเกือบทุกอย่าง
นี่ดู เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยมันเบอร์รี่ต้นหม่อนอ่ะ
อืมอันนี้ต้นใหญ่แล้ว
น้อง มันอยากได้ไง
เขาก็อยากได้นะไปปลูกให้สวนเขาด้วยดิ
นี่มาดูนี่แต่มันยังไม่เห็น
เดิน แดดร้อนนะทุกคนตอนนี้แดดร้อนละ
ลมแรงนะ เห็นปะ
ให้ดูก่อน เฮ้ยน้องหม่อนน้องหม่อนขึ้นแล้ว
ลมแรงมาก
นี่ น้องหม่อนขึ้นแล้วนะจ๊ะต้นใหญ่แล้วอะต้นเนี้ย ใบสวยเลย
นี่ไงถ้าอยากเห็นนี่เดี๋ยวเลย
โอ้
เนี่ยกิน
ใช่ ต้องรอให้มันสีม่วงเข้มๆเนี่ยค่ะน้ำที่พี่ต่อยทำไว้ระบบเหมือนปะมันจะแบบมันจะรดน้ำตัวเองได้ ทุกครั้งพ่อจะต้องรดน้ำเองใช่ไหมพี่ต่อย พอมาทำงี้พ่อก็จะเหมือนกับทุ่นแรงพ่อไปได้ด้วยเนาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นก็จริงๆก็ใช้เครื่องสูบได้แต่ว่ามันจะเปลืองน้ำมันไง
อ่ะ อ๋อถ้าอย่างนี้จะประหยัดใช่ปะ
ใช่ก็ใช้แสงอาทิตย์ไง6 เดือนครั้งหนึ่ง
มาดูต้นฟักทองตรงนี้นะคะอันนี้ลูกใหญ่มากผลผลิตเยอะมากเลย นี่
เยอะ จนบางลูกมันก็เน่าไปแล้วอ่ะ
ดูสิ ฟักทองที่สวน เนี่ยบางลูกเขาก็ โหหลายลูกอ่ะแม่เก็บไปให้กินอ่ะหลายรอบแล้วนะฟักทองที่สวน อันนี้ต้นข่าปะ
อ่าใช่ค่ะ
นี่น้องฟักทองอยู่ข้างใน
แล้วก็อันนี้ลูกอะไรเนี่ยขวด
เฮ้ยถั่ว เพิ่งเคยเห็นถั่วของจริง
เอ้าไม่เคยเห็นเหรอ ก็ถั่วฝักยาวไง
ไม่เคยเห็นต้นมันอย่างเงี้ย
ก็นี่แหละเป็นงี้นี่ที่คุณ
เฮ้ย ชอบ ตัวเองอยากได้อย่างนี้มั่งนะที่บ้านเราอะปลูกบ้าง
อืม
ตรงนี้เป็นที่ของน้องตรงนี้มันเป็นสวนของแคร์นะคะ คือมีทุกอย่างเลย เดี๋ยวไว้รอบ้านลิกนะลิกก็จะปลูกบ้างนะคะปลูกไว้แบบในบ้านอะไรเงี้ยจะได้ไว้กินด้วย แต่จริงๆเท่าที่มีตรงเนี้ยในบ้านก็กินกันไม่หมดอยู่แล้วนะ เพราะมันเยอะมากนะคะเราไม่ได้เอาไปทำเราไม่ได้เอาไปขายไงเราไปกินกันเองไงปลูกไว้กินกันเอง
เนี่ยมาดูบวบเหลี่ยมเนี่ย บวบเหลี่ยม
น้องบวบ
เนี่ยมีตั้งหลายลูกบวบ
แต่ว่าแม่เป็นคนที่ปลูกอะไรได้เยอะเนาะ แม่ปลูกเก่งอ่ะ
บวบ เต็มเลยเนี่ย
อันนี้ซื้อเมล็ดมาหรือว่าปลูกธรรมชาติพี่ต่อย
โล่งแล้วนี่มันแห้งละ แห้งนี้ก็เอาไปนี่ได้นะข้างในอ่ะอันนี้มันนี่ละ เอาข้างในไปทำไม่นั่นได้ที่อาบน้ำอ่ะ
อ๋อยายบวบ
นี่แหละเขาใช้นี่เอา
เอามาดิไปใช้เอาไปอาบน้ำไหม
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้แล้วไงเดี๋ยวนี้ก็ใช้อย่างอื่นละ
ไหนลอง เฮ้ยก็ดีนะยายบวบธรรมชาติดี ไหน
เหนียวมากเลย ไม่รู้ว่าใช้บวบอันนี้หรือเปล่าเมื่อก่อนมันจะเป็นลูกใหญ่กว่านี้ เอานี่ไงเม็ดมันอยู่ข้างในไม่ใช่ เม็ดมันนี่ก็เอาไปปลูกต่อ
เนี่ยปลูกต่อได้นะ ไม่เนี่ยเดี๋ยวโยนไปมันก็โตอีก นี่
นี่ตะไคร้ก็มี ตะไคร้ด้วยเนี่ย
ตะไคร้เรียกได้ว่าเยอะเลย
ตรงนี้โอ้โหดูดิ มันดูฟักทอง มีเน่าบ้างก็มีนะ
โห
อันนี้แต่ว่าดูนี่ดิอันนี้ลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวลูกนี้ พี่ต่อยลองยกขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
มันยกโอ้
น้องแบบ น่าจะ3 4 5 โลไหมอันนี้น่าจะ5 โลได้ปะ
ยมันโดนแล้ว
อ้าว
มันมีนี่อยู่ ต้น
หนาม
ใช่ต้นไมเฮล่าบ้างเนี่ยเอาต้นนี้ ต้นอะไรนี่ไง
ทุกคนน่าจะประมาณ5 โลนะลูกเนี้ย
ยกไม่ได้มันหนัก
โอ้ใหญ่มาก
อ่ะกลับมาแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว ตอนนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูอัปเดตละกันแล้วก็จะมี ทำคลิปสรุปด้วยว่าตั้งแต่เริ่มสร้างตั้งแต่ดินพื้นดินเปล่าปุ๊บปุ๊บแล้วก็ให้ดูเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
การเปลี่ยนแปลงของบ้านใช่ไหม
อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกช่วงหรอกแต่ว่าให้ดูการเปลี่ยนแปลง
อืม
จนเสร็จแล้วก็ว่าเดี๋ยวจะบอกพวกงบประมาณอะไรเงี้ย
อืม
เผื่อใครสนใจนะ เผื่อใครสนใจแบบคิดว่าจะสร้างบ้านมันต้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ
อืม
ฝากติดตามด้วยแล้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้พี่ จะแยกไป มีแยกช่องไปอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง เป็นงาน DIY อะนะ
อืม
งาน DIY งานไม้งานเหล็กอะไรเงี้ยคือพี่จะไม่เอาลงกับช่องนี้แหละ
อืม
พวกงานซ่อมงาน DIY อะไรของพี่ใครสนใจด้านนั้นก็ ไปติดตามด้วยแล้วกัน
นี่เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวขึ้น ชื่อช่องไว้ให้ฝากติดตามด้วยถ้าใครชอบนะถ้าไม่ชอบก็ไปดูไม่ติดตามก็ได้แล้วแต่
อืม
ไม่ได้บังคับ แต่เข้าไปแล้วก็กดนิดเดียวเองกดกระดิ่งด้วย นะ เผื่อใครแฟนใครอย่างเงี้ยชอบ ก็พากันเข้าไปดูหน่อยไปแนะนำติชมหน่อยบางทีบางอย่างพี่ก็ทำไม่ถูกวิธีนะ
อืม
ก็คือแชร์เป็นวิธีการของพี่อะ ไปละพูดเยอะละ วันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ดูนี่เพิ่มอีกสักหน่อย
เดี๋ยว แสบผิวมากนะ
อ่ะมาตรงนี้ตรงร่มเนี่ย
เหงื่อแตกแล้ว อ่ะ
เห็นป่ะตรง อะไรของคุณเนี่ยเห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่
ตอนนี้เห็นป่ะ ค่า PM มาประมาณ170ใช่ป่ะ
แดงเลย
เดี๋ยวลองเทสดูว่าหน้ากากที่พี่ทำกันได้เท่าไหร่นะ ก็พี่ก็จะเอาหน้ากากใส่ ตรงนี้มันเป็นข้างหลังนี่เป็นที่เห็นป่ะรถเลนป่ะ
เออลดไวเลยอ่ะ
นี่ ลงมาละ
เฮ้ยเขียวแล้วอ่ะ
เนี่ยพอเราใส่เหลือเท่านี้
อืม
ก็คือกัน หน้ากากผ้าที่ทำเนี่ยคือมันกันได้นะเห็นปะ ก็ลงมานะ มันกันได้นะ
อืม
แต่ว่ามันกันไวรัสไม่ได้นะ
อืมแต่ว่าโดยปกติเราไม่ได้ไปไหนกันอยู่แล้วเราอยู่แต่บ้านอย่างเดียว ตอน
อันนี้ใส่กันฝุ่นเฉยๆ
ใช่กันฝุ่นเพราะว่าทางบ้านเรากระทบเรื่องฝุ่นหนักมาก หายใจลำบาก อืม
ช่วงนี้ก็ ระวังไวรัสกันด้วยนะช่วงนี้
อืม
ก็จะให้ดีก็อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้าน อย่าเพิ่งออกไปไหนเลยช่วยกัน มันจะได้แบบ ควบคุมได้แล้วก็จะได้จบเร็วๆหน่อย
อืม
ไม่งั้นก็จะแพร่ไปเรื่อย ก็ลำบากหน่อยช่วงนี้ก็สู้ไปด้วยกันนะ ไปละ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้ฝุ่น100 กว่า